ร่างกายของมนุษย์เซลล์นะคะทั้งคนคือคนที่ไม่ป่วยก็ต้องปฏิบัติเพราะบางครั้งมันอยู่ข้างในแล้วมันพร้อมที่จะระเบิด ถ้าเกิดเรามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมมันเซลล์มันเสื่อมแล้วแต่มันพร้อมที่จะแสดงอาการว่าโรคกันน้อยบางทีก็โผล่เห็นไหมมะเร็งเลย ตูมไม่เคยป่วยอะไรเลยมะเร็งเลย บางคนก็ตูมเส้นเลือดแตกเลยไม่เคยไปตรวจเห็นไหมเราจะปล่อยให้เกิดแบบนั้นทำไม ในเมื่อเส้นทางที่อาจารย์สอนถ้าเกิดไม่ปฏิบัติเกิด 100% แต่เกิดปฏิบัติดี 100% นี่คือทฤษฎีนี่เป็นวิทยาศาสตร์ มันมีความชัดเจน เพราะฉะนั้นคนที่ป่วยวันนี้ท่านมีความหวังเลยเพราะหลักลุงน้อยก็บอกแล้วมันง่ายๆท่านใส่ใจเข้ามาเรียนรู้ปฏิบัติ เคร่งครัดมีวินัยแล้วก็บรรจุลงไปในจิตสำนึกของเราและสุขภาพจะดีวันดีคืนมันฟื้นนะคะเพราะว่าเซลล์ของเรามันผลัดเปลี่ยนประมาณ 50-70 ครั้ง เราได้เซลล์ใหม่ตลอด ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติตัวดีไอเซลล์เก่ามันจะตายเซลล์ใหม่มามันก็ใหม่มันจะได้คนใหม่มันจะได้อวัยวะใหม่นี่คือมนุษย์ ล้างกายแต่ล้างจิตท่านไปเรียนที่อาจารย์สริยา เพราะอยู่ๆจะบังคับไม่ให้เครียดมันยากมากเลยมันต้องมีพื้นฐาน ห้องที่มันมีความสำคัญต้องตระหนัก เรื่องสุขภาพกับเรื่องรายได้เรื่องของเราเรื่องของลูกเรื่องของครอบครัวเราจะอดอยู่ นะคือพยายามมาดูงานที่มันจำเป็นอย่าไปโฟกัสส่วนมากลองดูวันมาลิดดู เราไปดูเรื่องไร้สาระที่ไม่มีประโยชน์เลย เล่นไลน์ก็เหมือนกัน พอไปเล่นไลน์เจออะไรเรื่องที่สนใจใน YouTube ก็ควังบางทีก็ควังเรื่องไร้สาระควังไปก็เศร้าไปควังไปก็จิตตกไปต้องดูเรื่องที่มันมีพลังมันสื่อหมดเลยนะจะบอกให้เลยนะ เราฟังเรื่องลบมันจะเข้ามาเราเรื่องลบเราฟังเรื่องบวกมันจะเข้ามาเรื่องบวกอาจารย์ไม่ฟังเลยไอ้ลบความเครียดมันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเรานั่งสมาธิจะบอกให้เลยว่ามันเป็นการล้างพิษออกจากร่างกายอย่างดีเลย ทำไมเราป่วยอยู่ล่ะตอนนี้ พิษมันเข้าร่างกายเราทุกทางเลยค่ะแต่เราไม่เคยได้ล้างพิษ แผนปัจจุบันเขาก็ไม่ได้ล้างพิษให้เราหรอกแต่ตัวก่อโรคคือตัวพิษไง เราต้องมาดูที่สาเหตุ พิษอะไรบ้างนะคะ ก็ตั้งแต่เรื่องความคิดเรื่องความเครียดนี่คือพิษมหาศาลเขาวิจัยนะว่ามะเร็งในประเทศไทยสาเหตุที่เกิดขึ้นส่วนมากอันดับหนึ่งเลยนะจากความเครียดดูสิ เพราะความเครียดในตัวร้ายมากๆเลยนะ ไม่ใช่ความเครียดอย่างเดียวความเครียดคือความกลัวความวิตกกังวลความอิจฉาความริษยาความเร่าร้อนทั้งหมดเลยนั่นแหละคืออารมณ์ลบนั่นแหละคือตัวร้ายเลย ตัวร้ายมากๆเลยเพราะมันจะสั่งให้เม็ดเลือดขาวไม่ทำงานเลยนะ ที่อาจารย์บอกว่าเม็ดเลือดขาวนี่คือตัวที่ช่วยเลยกระดีกระดามันกินเชื้อโรคแม้แต่เชื้อมะเร็ง แม้แต่เชื้อโควิดนะ แต่ถ้าเกิดเราเครียดนี้คนที่เป็นโควิดนี่อาจารย์สอนเลยนั่งสมาธิเลยขณะที่ป่วยห้ามเครียดถ้าเครียดตายเลยแหละโควิดกินตายเนี่ย แล้วเซลล์ของเราจะอักเสบหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองแต่มันประโยชน์มหาศาลเราฝึกทำเลยค่ะฝึกทำให้ติดเพราะชีวิตเรามัน120 ปีนะเราสามารถทำได้โดยที่เราเกิดแก่เราข้ามป่วยไปเลยเราไปตายตอนเซลล์มันเสื่อมจริงๆแล้วจะสนุกมากเลยสมองนี้บอกได้เลยใช้ได้ถึง100 ปี120 ปีแล้วยิ่งคิดยิ่งใส่บรรจุลงไปมันยิ่งฉลาดแต่ถ้าเกิดไม่ทำอะไรไม่คิดมันยิ่งโง่มันเสื่อมเหมือนรถที่มันไม่ได้ขับ เนี่ยเขาวิจัยออกมาแล้วสมองที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เมื่อ70 ปี แล้วเราจะไปคิดแก่ทำไมอ่ะ อาจารย์ไม่เคยคิดแก่เลยมาอยู่ข้างอาจารย์หนุ่มหมด ตัวอายุเป็นเพียงตัวเลขไม่เคยสนใจเลยจะ60 ปีไม่เคยสนใจว่าตัวเองวัยเกษียณวัยผู้สูงอายุไม่เลยค่ะ เป็นวัยร่าเริงวัยรุ่น วัยแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาวสิ แล้วถ้าเกิดเราคิดแบบนี้มันกระตือร้นแล้วก็ศึกษาเรียนรู้แล้วก็มาพัฒนา มันจะมีความสุขอ่ะก็โรคเราสามารถมันคุมมันได้เหมือนอาจารย์ก็คุมได้หมดเป็นที่ไหนอะตอนนี้ไม่มีสักโรคหนึ่งตอนแรกเป็นเยอะแยะเหมือนกัน เป็นหมดคุมได้อ่ะ แล้วจิตของอาจารย์เรื่องลบไม่มีเลย แล้วอย่าคือคนคิดลบเราต้องสอนว่ามันมีโทษอย่างไรบางครั้งคือเขาไม่รู้ตัวไง คือความอวิชชาคือไม่รู้ตัว แล้วเปลี่ยนวาจาของเราเสียนะคะพูดจาให้ดีปากของเราอะนะพูดจากับคนในครอบครัวให้ไพเราะเพราะพริ้งให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สำคัญมากนะคนในครอบครัวนะ ยามเศรษฐกิจไม่ดียามเจ็บไข้ไม่สบายนะอย่าให้น้ำเสียงออกมานี่มาทำร้ายกันเลย ว่าอาจารย์บอกแล้วจัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านนี้คือพลังทั้งหมดเลยนะ จัดห้องนอนจัดบริเวณบ้านปลูกผักปลอดสารพิษเมื่อเช้าก็ลงไปดูแปลงผักแล้วมันมีความสุขมากอ่ะ ไอ้มะเขือที่อาจารย์ปลูกนะมันออกซ้ายออกขวาออกหน้าออกหลังจริงๆเลยกินกันไม่มีวันสิ้นสุดเลย ไอ้ต้นเล็กนิดเดียวมันก็โผล่ออกมา ไปดูตอนเย็นลูกนิดเดียวพอตอนเช้าใหญ่โตกินได้แล้วลองทำดูสิมีความสุขมากนี่ปลูกมะเขือแล้ว มะเขือส้ม มะเขือเทศอ่ะ พอปลูกเสร็จแล้วนะคะเราดูศึกษาแต่ละตัวมันมีประโยชน์ เก็บมาให้คนในครอบครัวปั่นก็ได้นะคะเอามาวางในจานก็ได้นะคะนึ่งปลงนึ่งปลาเอาข้าวที่มันปลอดสารพิษบรรจงนะคะทำอาหารให้คนที่เรารักกินสิ พ่อบ้านก็เหมือนกันนะคะ ปลูกได้แล้วผักปลอดสารพิษอาจารย์พูดมาปีนึงแล้ว เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมันเป็นยาอายุวัฒนะ บอกว่ารักนักรักหนาคนในครอบครัวพูดมาปีนึงแล้วว่า ผักหลากหลายชนิดคือตัวอาหารเซลล์ชั้นเลิศปัตตภีในคนเอ้ยยังไม่ปลูกอีกแสดงไม่รักจริง ประกวดต่อไป เดี๋ยวจะมีรางวัลนะแล้วก็สูดหายใจเข้าไปลึกๆตอนเช้าอ่ะอาจารย์พยายามที่จะปลูกฝังท่านทุกวันเลยนะคะเรื่องคิดบวกเพราะนี่คือการรักษาร่างกายของท่านอย่างธรรมชาติที่ดีที่สุดเลยวิเศษสุดเลย ไม่แก่ด้วย สูดอากาศเข้าไปลึกๆเพราะออกซิเจนมันตัวสำคัญมากเลยออกซิเจนเข้าไปช่วยในการที่เขาเรียกว่าสร้างพลังงานให้เซลล์ลึกถึงชั้นไมโตคอนเดรียโน่นก็ใช้ออกซิเจน ก็ลองไม่มีออกซิเจนเข้าไปสู่ร่างกายสิ เราจะได้พลังงานที่ไหนล่ะคะ น้อย เรื่องสำคัญนะคะแล้วถ้าเกิดใครที่อยู่ในที่อากาศถ้าเกิดมีฝุ่นนะคะ PM 0.2 เยอะท่านต้องซื้อเครื่องยอมเลยค่ะต้องมีเครื่องฟอกอากาศ เพราะ1 ใน 3ท่านต้องถูกอากาศบริสุทธิ์ท่านลองดูดิถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในที่มลพิษตลอดเวลาเลยอะ สูดเข้าไปทุกวัน PM ห้องนี้ขลังนะจะมีการสวดมนต์ตลอด <laughs> แล้วก็คิดบวกนะเสียงสวดมนต์นะหรือนั่งสมาธินี่เป็นเสียงมหัศจรรย์รู้ไหม นี่ที่จะพูดนะคะเพราะเขาบอกว่า ไอ้ที่พูดเรื่องน้ำนะคือเมื่อกี้เอาอากาศก่อนนะดูสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะในการที่เราจะรักษาร่างกายของเราในการล้างพิษนะ อันนั้นเมื่อกี้ล้างพิษทางด้านจิตใจนะอันนี้ล้างพิษทางด้านร่างกาย แล้วเวลานอกจากที่เราสูดหายใจเข้าไปลึกๆแล้วก็ ผ่อนหายใจออกมาช้าๆแล้วนะออกซิเจนมันจะลงเข้าไปทั่วไง ทั่วปอดอ่ะแต่ถ้าเกิดเราหายใจสั้นนะคะหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นน่ะ ออกซิเจนเข้าครึ่งปอดมันจุประมาณ 2,000 มันเข้าแค่500แล้วคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันเป็นของเสียในร่างกายมันออกไม่หมดมันจะอยู่ที่ถุงลมใต้ปอดอันนี้คือของเสียไง ของที่เป็นพิษในร่างกายพิษของเราเยอะมากที่เราป่วยนะคะแต่เราไม่มีวิธีการขับพิษออก เพราะฉะนั้นการขับพิษด้วยวิธีการหายใจสำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราระลึกได้เราสูดหายใจเข้าไปลึกๆนะคะแล้วก็ผ่อนหายใจออกมาช้าๆจะทำให้อากาศเข้าไปเต็มปอดเลย
สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม GSB ตราโสมเกาหลีตังกุย
นะคะ ทีนี้ มะเร็งมันกลัวเห็นไหมเนี่ยรักษาโรคมะเร็งอ่ะ มันรักษาแบบธรรมชาติ มันแก้ที่สาเหตุหมดเลย แล้วช่วยได้เยอะมากเลย เพราะมะเร็ง เขาจะไม่ชอบ ออกซิเจน สูดเข้าไปให้ลึกๆให้เต็มทั่วไปเลย มันจะไม่แพร่ไง แล้วก็วิธีการล้างพิษในระบบทางเดินหายใจนอกจากการหายใจแล้วนะคะนี่คือการล้างพิษนะอาจารย์จะสอนวิธีการล้างพิษในระบบแต่ระบบแล้วนะคะ พิษเราต้องออกไม่นั้นเราป่วยหมด ต่อไปเรื่องการออกกำลังกายก็เหมือนกันเวลาออกกำลังกายอ่ะ ออกช้าๆสุดท้ายเราต้องออกด้วยความเร็วให้เราเหนื่อยถ้าออกช้าๆทุกวันไม่เหนื่อยไม่หายใจหอบมันไม่ได้ผลนะคะ จำไว้เลยวิธีการออกกำลังกายวิธีการล้างพิษออกจากปอด ต้องเดินหรือวิ่งให้หอบเลยค่ะเพราะการเดินหรือวิ่งให้หอบตรงจุดนั้นอ่ะมันจะทำให้ออกซิเจนมันลงลึกลงไปถึงถุงลมปอดเลยแล้วมันจะดันไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่กลีบปอดข้างล่างออกหมดเลยเขาเป็นการล้างพิษ ทางระบบทางเดินหายใจท่านทำสิ มันโคตรมหัศจรรย์ทั้งหมดแหละทำแบบธรรมชาติ แล้วการออกกำลังกายประโยชน์มหาศาลนะมันจะล้างพิษออกจาก
เออ
โอเคนะนี่วันนี้อาจารย์จะสอนวิธีการล้างพิษออกจาก ร่างกายส่วนต่างๆของเราเพราะสำคัญมากเลย นะ นี่เป็นการเมื่อกี้ที่อาจารย์สอนเป็นการล้างพิษออกจากปอด โดยการสูดหายใจเข้าลึกๆและการออกกำลังกายนะ ทีนี้การออกกำลังกายก็เหมือนกันเป็นการล้างพิษออกจากกระแสเลือด ดูนะสำคัญจริงเพราะว่าพิษที่เข้าไปมันสารพัดสารเพที่เรากินเข้าไปนะ สารอาหารที่เรากินเข้าไปมันมีสารพิษเจือปนหมด อากาศที่เราหายใจเข้าไปมีพิษเจือปนหมดสิ่งปนเปื้อนมีพิษเจือปนหมดเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการล้างพิษ ถ้าไม่ล้างไม่มีทางหรอกยาไม่มีการล้างพิษสักตัวที่เรากินเข้าไปในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นการดูแลแบบองค์รวมแบบนี้มันโคตรดีมากๆเลย การล้างพิษในกระแสเลือดในกระแสเลือดของเราเวลาเราล้างพิษหนึ่งก็มันจะออกมากับเหงื่อกับน้ำสิ่งที่เราไม่สนักมันอยู่กับธรรมชาติทั้งหมดเลย นะ มันออกมากับเหงื่อมากับน้ำเพราะฉะนั้นเราต้องทานน้ำเยอะๆ เพราะร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำค่ะโอเคไม่เป็นไรค่ะปิดไมค์แจ๊ค
ขอโทษค่ะ
นะคะ มาดูเรื่องการล้างพิษนะเพราะว่าถ้าเกิดท่านทำได้โอ้ยแบบไม่ง่ายแล้วก็ร่างกายจะฟื้นหมดเลย นะคะฟื้นหมดเลยปฏิบัติตามหลักอาจารย์นี่ไม่มีใครหรอกที่ไม่ได้ผลน่ะ ทำไมถึงให้ดื่มน้ำเยอะๆล่ะคะในร่างกายของเราอะนะคะ น้ำเป็นส่วนประกอบประมาณ 70% น้ำเป็นสิ่งจำเป็นมากแต่คนเราไม่ดื่มน้ำดันไปดื่มน้ำอะไรก็ไม่รู้ที่เขาขายที่เป็นกรดนะที่ป่วยอะกันยั่วเยี้ย น้ำท่านควรดื่มน้ำที่สะอาด แล้วเดี๋ยวจะมาบอกความลับวันนี้นะ ว่าขนาดน้ำมันยังมีความแตกต่างกันเลยในการดูแลสุขภาพ ตอนนี้รู้แล้วนะว่าดื่มน้ำเยอะๆนะไม่ต่ำกว่า8แก้วหรือ2ลิตร นอกจากคนที่เป็นโรคไตนี่เขาควบคุมเรื่องน้ำนะ ทีนี้ท่านเชื่อไหมว่าขนาดว่าน้ำอ่ะ ยังรักษาสุขภาพเราได้มหาศาลแล้วน้ำแบบไหนล่ะ จากการค้นคว้าวิจัยท่านเชื่อไหมว่า
อาจารย์ครับ
การนั่งสมาธิมันเป็นการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติและโคตรได้ผลน่ะทีนี้มาดูเรื่องน้ำคือเรื่องใกล้ตัวแต่มันรักษาสุขภาพเราโคตรดีหมดเลยอ่ะเดี๋ยวนี้อาจารย์จะพูดการล้างพิษออกจากร่างกายของเรานะ ทีนี้ท่านเชื่อไหมเขามีการวิจัยนะคะ น้ำนะคะเห็นไหมตอนนี้ที่เขาขายน้ำเพราะว่าน้ำถ้าเกิดว่าจะไม่ให้เราป่วยโดยเฉพาะโรคมะเร็งนะน้ำต้องมีสภาพของความเป็นด่างอ่อนๆเห็นไหมที่เขาขายน้ำด่าง แล้วเขาทำให้โมเลกุลของน้ำเปลี่ยนที่เขาขายน้ำกันอะ โมเลกุลน้ำเป็นน้ำหกเหลี่ยม น้ำพอน้ำหกเหลี่ยมปั๊บน้ำพวกนี้นะคะมันจะกลายเป็นน้ำด่าง พอกลายเป็นน้ำด่างปั๊บมันจะทำให้โมเลกุลมันเล็ก ซึมเข้าไปล้างพิษต่างๆในร่างกายและขับออกมาโดยการออกกำลังกายของเรานี่แหละ เพราะพิษมันมีเยอะในร่างกายของเราที่เข้าตลอดเวลามันต้องล้างออกมาด้วยน้ำและท่านทราบไหมว่าเขามีการวิจัยสุดยอดหรือว่า ถ้าเกิดเราไม่ไปซื้อน้ำด่าง นะถ้าเกิดเราไม่ไปซื้อน้ำด่างแต่เราจะทำให้น้ำในร่างกายของเราเป็นหกเหลี่ยมได้อย่างไร มีนักวิทยาศาสตร์เขาคิดค้นบอกว่าสุดยอดมากเลย การนั่งสมาธิ เห็นไหมที่อาจารย์สอนตลอดเวลาเลยว่าพลังจิตนี่มันโคตรมหัศจรรย์อ่ะมันเปลี่ยนอะไรได้ทั้งหมดเลยนะคะเขาวิจัยออกมาพัดมันมีพลังไงพลังจิตมันมีพลังมันเหมือนอิเล็กตรอนเลยอ่ะเหมือนมันเหมือนแม่เหล็กเลยอ่ะจิตของเรามันเหมือนแม่เหล็กอะก็ค้นพบอะค่ะ มันมีพลังหมดเลยพลังที่ดีๆหมดเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดมีการนั่งสมาธิอ่ะ มันจะทำให้น้ำในร่างกายของเรากลายเป็นน้ำหกเหลี่ยมเอาตบมือให้หน่อยนี่คือความสุดยอดในการรักษาร่างกายอีกแล้ว ในการล้างพิษอีกแล้ว เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิจิตของเรานิ่งนะคะ มันจะทำให้โมเลกุลของน้ำของเรานะคะกลายเป็นน้ำหกเหลี่ยม น้ำหกเหลี่ยมมันจะมีสภาพเป็นกรดอ่อนๆสำหรับผู้ป่วยทุกคนเลยค่ะในร่างกายของเราเราต้องทำยังไงก็ได้คนที่ป่วยมะเร็งความดันเบาหวานส่วนมากสภาพร่างกายเป็นกรดทั้งนั้นเลยค่ะที่ป่วยกันโดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งนะ พอสภาพร่างกายของเราเป็นกรดนะ มะเร็งมันก็ไม่โต ที่อาจารย์พูดแบบนี้ทุกคนต้องปฏิบัติเพราะอะไรรู้ไหม ทุกคนมีมะเร็งในตัวหมดตอนนี้เพราะเราได้รับสารพิษเยอะแยะมากมายเลยมันพร้อมที่จะระเบิดตลอดเวลาเลย แต่ถ้าเกิดเรามาปฏิบัติเหมือนที่อาจารย์สอนมันจะไม่โผล่เลย อย่ารอให้มะเร็งมันระเบิดมาก่อนแล้วเราจะปฏิบัติ หรือคนที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งการนั่งสมาธิเห็นไหมหลายคนที่ยืดชีวิตได้จากการที่นั่งสมาธิอยู่บนป่าบนเขากินผักปลอดสารพิษทำไมเขารอดชีวิตล่ะ มันเป็นแบบนี้ทั้งหมดมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่มันเป็นเรื่องจริง เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าความเชื่อเนี่ยอาจารย์จะศึกษาสุดๆจะไม่ให้เชื่อแบบชนิดที่กังวลหรือลังเลเลย เชื่อมันสุดๆก็ศึกษาให้มันสุดๆนะคะทีนี้พอน้ำเป็นแบบนี้โมเลกุลเล็กนะคะเราก็ออกกำลังกายเห็นไหมหลักของอาจารย์ทั้งจิตมันต้องสัมพันธ์กันหมดพอออกกำลังกายปั๊บน้ำมันจะโดนขับออกมาทางเหงื่อก็คือล้างพิษไง นี่คือวิธีการล้างพิษออกจากร่างกายของเราแล้วบางครั้งการอบซาวน่าก็อบได้นะอบซาวน่าพวกนี้คือเป็นการล้างพิษหมดเลย นี่เขาเรียกว่าวิธีการล้างพิษแบบธรรมชาติหมดเลยการนั่งสมาธิจากน้ำเพราะฉะนั้นเราต้องตื่นน้ำน้ำเป็นโซนสีขาว ดื่มให้เยอะ ดื่มน้ำสะอาดนี่แหละ นะคะดื่มน้ำที่สะอาดดูหน่อยน้ำมันมีความสำคัญกับชีวิตของร่างกายของเราดูไว้น้ำสะอาดแล้วก็ถ้าเกิดเรามีสมาธิมันก็แปลงน้ำของเราเลยมันจะไม่ให้สภาพความเป็นกรดเห็นไหมขนาดน้ำมันยังรักษาร่างกายเราเลยทุกอย่างคือธรรมชาติเขาสร้างมาสมบูรณ์แบบหมดแล้ว นี่คือการล้างพิษนะต่อไปนะคะถ้า อวัยวะที่ล้างพิษของเราอีกอย่างหนึ่งคือตับ ตับนี้นะคะหนึ่งเวลามีสารพิษเข้าสู่ร่างกายนี่คะ ตับจะขับพิษออกจากร่างกายของเราเลยนะคะขับพิษออกจากทางกระแสเลือดโดยการออกมาทางฉี่ออกมาทางเหงื่อ นี่คือตับนะคือกลไกในการทำงานร่างกายบอกโคตรมหัศจรรย์เขาช่วยเราเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นเราต้องถนอมตับด้วยนะคะอย่าให้มีสารพิษสมมติมีสารพิษในระบบลำไส้ตับก็ขับคือถ้าเกิดเรามีสารพิษเข้าไปเยอะจะทำให้ตับเราทำงานหนักคือหนึ่งเขาขับสารพิษแล้วก็เก็บสารพิษในร่างกายของเขาด้วย แล้วทีนี้ถ้าเกิดเป็นสารพิษที่ไม่สามารถละลายออกมาทางน้ำได้นะคะ ตับจะขับโดยการขับมาทางถุงน้ำดี ขับมาทางถุงน้ำดี เวลาขับพิษจากถุงน้ำดีอ่ะเขาจะขับออกมาลงมาทางลำไส้เล็ก เห็นไหมคะ พอลงมาทางลำไส้เล็ก ถ้าเกิดเราไม่ดูแลระบบลำไส้ให้ดี ก็คือพิษที่เราเป็นมะเร็งกันเยอะ ขนาดตับยังขับมาทิ้งในลำไส้เล็กเลย ถ้าเกิดเราไม่ดูแลระบบขับถ่ายเราล้างสะอาดสะออทุกวัน ก็คือสารพิษทั่วร่างกายมันมารวมที่ตับ มันขับลงมาที่ลำไส้เล็กเห็นไหมคะ การขับพิษนี่สำคัญที่สุดก็ลำไส้คือการดีท็อกลำไส้นี่แหละ แล้วก็ทานผักเสีย คือมันต้องล้างพิษออกจากร่างกายของเรา แต่ละอย่าง นะอันนี้คือสอนนะคะ แต่ละวันนะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการล้างพิษให้หมดทุกระบบ ทั้งกายแล้วก็ทั้งจิต แล้วเราจะไม่ป่วยเลยค่ะ เราจะออกมาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเลย ท่านอย่าไปพึ่งยาจนตายเลย มันช่วยอะไรท่านไม่ได้หรอก แต่ตอนนี้คนที่กินยาแค่พยุงไว้ระหว่างที่ปฏิบัติกับอาจารย์เดี๋ยวหมอจะลดยาเกือบหมดอ่ะ เพราะอันนี้คือเป็นวิธีการดูแลสุขภาพที่เขาเรียกว่าแก้ไขที่ต้นเหตุที่สุดยอดมากเลย ที่ทำให้เซลล์ของเรานี่มันจะ สมบูรณ์แบบ แข็งแรง แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นนะ เราจะไม่อ้วน เราจะสวย เราจะผิวตึง เพราะเรากินผักหลากหลายชนิด นะ แล้วดันมาได้ก็บอกว่าตัวที่6เนี่ยคือมันเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเสริมใยเหล็กเลย ไม่ว่าจะเป็น CBD จากกัญชง แล้วก็นม มันเข้ารูปเลย แล้วอาจารย์ว่าโคตรถูกมากเลยนะ ไม่ต้องไปเลือกที่อื่นแล้วหรอกค่ะ เพราะอาจารย์คิดว่ามันเป็นที่สุดของมันแล้ว แล้วตอนนี้นะคะกัญชงนะ ทุกคนก็สั่งว่าทำไมยังช้า โอ้ยเขาจะใช้วิธีการที่นี่นะคะ ท่านประธานคือน่ารักมากเลย เขาดูเรื่องคุณภาพสุดๆเลยตอนนี้ เดี๋ยวล็อตใหญ่สุดตอนนี้ทยอยออกมาแล้วล็อตใหญ่สุดจะออกมาวันจันทร์เพราะเขาจะดูนะไอสารจาก CBD จากกัญชงไม่ใช่อยู่ๆมันจะตีออกมาได้เหมือนสารเหมือนที่เขาจริงๆแล้วนะ CBD ของต่างประเทศเขาใช้สารสังเคราะห์นะของต่างประเทศถึงขนาดนั้นเลยเวลาผลิตออกมานะ เขาใช้สารสังเคราะห์เราไม่เอาอ่ะ ไอ้วันช็อปจะไม่เอาเราจะเล่นธรรมชาติทุกอย่างเลย ถ้าเล่นเขาสั่งสารสังเคราะห์มาแป๊บเดียวนะหลายบริษัทรู้ไหมเขาใช้สารสังเคราะห์ CBD อ่ะ แต่ของเราโอ้ยไม่เล่นเลยค่ะคุณภาพล้วนๆนะฟังที่เขาผลิตโอ้ยน่ารักมากเลยท่านประธานเนาะ ใบก็ต้องใบที่สดตามฤดูกาลที่มันมีสาร CBD คละ เคล้าด้วยสมุนไพรบางตัวเพราะฉะนั้นสมุนไพรบางตัวเราไม่ต้องโฟกัสหรอก เราพูดตัวสาร CBD ตัวหลักของเราเพราะตัวนั้นมันน้อยนิด เป็นส่วนผสมอาหารน้อยนิด อ๋อเป็นกระสาย แต่ตัวเด่นของเรานะไอ้ CBD นี่แหละเราจะพูดมันขยี้เลยเพราะมันจะมีความแตกต่าง ก็ท่านลองดูผลลัพธ์สิแล้วเขาจะประดิษฐ์ประดอยให้เวลานิดหนึ่งนะอย่าไม่ต้องโวยวายให้วนจอกมีแต่ความเมตตากรุณานะคะเขาก็อยากผลิตมันสั่งกันเยอะมากเลยยอดถล่มทลายแต่คนที่ผลิตถ้าเกิดเขาจะออกมาแบบโลโล เขาก็ออกมาได้นานแล้วแหละค่ะ บอกแล้วมันต้องคุณภาพนะท่านประธานนี่คือเขาพิถีพิถันมากเลยเรื่องคุณภาพของสินค้านะ แล้วก็กระบวนการที่จะเก็บออกมาแล้วรสชาติมันไม่เหมือนกันหรอกเราไม่ต้องโวยวายเพราะว่าออกมาจากพืชอ่ะมันตามฤดูกาลตามพื้นดินตามธาตุอาหารพืชเวลาออกมารสชาติมันไม่เหมือนกันเราอย่าเอารสเดิมมันเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลซึ่งตอนนี้อาจารย์ทราบเลยกระบวนการผลิตของเขาเข้มข้นมากเลย แล้วเป็นสูตรลิขสิทธิ์ไม่มีใครตามทันหรอก แล้วขวดก็ปราณีตเห็นไหมคะ เอาใหม่หมดเลยไอ้ที่รั่วรั่วซึมซึมไม่เอาอ่ะคือให้เวลาบริษัทนิดหนึ่งเพราะเขาต้องการที่จะพัฒนาเราสั่งมันเยอะเพราะของมันดีไงแล้วราคาเห็นไหม เท่าเดิมเพิ่มคุณภาพให้มันไม่มีที่ไหนแล้วอ่ะ อาจารย์บอกได้เลยนะสมุนไพรไออาหารเสริมอาหารเราไม่ต้องพูดอย่างอื่นเลยไม่มียาเอามาทำอะไรยาเราไม่กิน ต่อไปเราไม่กินยากินไปทำไมอ่ะสารสังเคราะห์ เราจะดูแลสุขภาพของเรา นะไม่ต้องให้สารเคมีเข้าตัวเราเลยเราล้างพิษให้หมดเกลี้ยงเลยให้รู้ที่ว่าเราจะแก่ มันมีวิธีล้างพิษออกมาหมดเลย แบบธรรมชาติไม่ต้องใช้เงินใช้ทองอะไรเยอะแยะมากมายเลย นะคะ ทีนี้สารพวกนี้มันอาจารย์บอกแล้วมันต้องปราณีตรอนิดนะคะทยอยส่งมาแล้วบางส่วนแล้วก็ล็อตใหญ่จะออกมาวันจันทร์ใจเย็นๆนะคะเราต้องเข้าใจว่าการผลิตที่มีคุณภาพนะคะล็อตใหญ่ที่ทยอยเข้ามาเขาต้องปราณีต ปราณีตในการเก็บปราณีตในการดูปราณีตในการหมักหลายขั้นตอนเพราะเราไม่มีสารอื่นเจือปนเข้าไปมันไม่มักให้ในการผลิตไง ออกมานี่คือบอกได้เลยว่า มันโคตรอาจารย์คิดว่าดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ ครั้งนี้ล็อตนี้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองกว่าเดิมด้วยครั้งรู้ลักษณะของการผลิตแล้วคือดีใจอ่ะ คืออาจารย์มาอยู่กับท่านประธานที่เขาไม่เห็นแก่คือภาษาบ้านเราคือไม่น่าเงินไม่เห็นแก่ได้อาจารย์ไม่อยู่หรอก กับไอ้คนที่ผลิตแล้วก็มักให้นะ เอาสารโน่นมาใส่เพื่อต้องการให้ขายได้อาจารย์ไม่เอาอาจารย์ไม่อยู่ท่านอาจารย์นี่คือเป็นเขาเรียกด่านหน้าให้พวกท่านอยู่แล้วแหละ เพราะอาจารย์ไม่ได้ต้องการเรื่องเงินเป็นหลัก เอานั่นแหละเงินไม่อยากพูดว่าไม่เอาเงินอีกรัก แต่หลักของอาจารย์คือมีคุณธรรมไหม ก็อาจารย์เป็นพยาบาลเป็นอาจารย์ นะจะมาให้เขามาทำอาหารเสริมที่มักให้เนี่ยอาจารย์ไม่เอาหรอกไม่ถึงท่านหรอกอาจารย์ไม่อยู่กับเขาหรอก นะคะเพราะเราจรรยาบรรณของเรามันแข็งวิญญาณของเรามันสูงกว่าที่จะให้เขาทำแบบนั้นที่อยู่ให้เวิร์นช็อปเพราะท่านประธานมีเขาเรียกว่าจิตวิญญาณของความเป็นคนดีไงที่อาจารย์อยู่ตรงไหนก็ได้ นะอยู่ตรงไหนก็ได้หลายบริษัทอาจารย์เป็นวิทยากรทั้งนั้นแหละ แต่ทำไมมาเลือกให้เวิร์กช็อป นะซึ่งมาแบบตั้งใจจริงๆไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยเพราะรู้ว่ามันดีไง มันดีจากน้ำใจที่เขาต้องการให้จริงๆแค่นี้เราก็เพียงพอแล้วจับมือกันได้อาจารย์ไม่มีอะไรมากหรอกคนเราจริงใจจริงจังอย่าล่อลวงอย่าล่อหลอกก็คือจบ นะทำให้มันชัดอ่ะ ไอ้ปากหวานก้นเปรี้ยวไม่ต้องมาทำงานกับอาจารย์เลยฉันไม่เอาหรอก แล้วรู้ทันคนด้วยใจดีจริงแต่รู้ทันคนเพราะบริหารคนมาเยอะ นะคะ อะไรก็ได้นะคะเราดูคนเพื่อนมนุษย์ของเราให้ดูเหมือนญาติมิตร อาจารย์ดูทุกท่านเหมือนญาติเรามาเกิดมาจากตระกูลเดียวกันทั้งมาแย่งอะไรกันนักหนาตายไม่ได้เอาอะไรไปสักนิดหนึ่ง ทำให้เพื่อนมีความสุขสิ ไปโกรธไปแย่งอะไรกันมันมีความสุขจะตายเนี่ยพื้นแต่ละคนแต่ละคนอาจารย์ก็มีพลังอ่ะดังช้างสารเลยแล้วไปทำเรื่องที่มันทำให้ไม่มีประโยชน์ทำไมอ่ะในเมื่อเราเลือกทำเราจะเดินไปสวรรค์หรือเดินไปนรกได้หมดเลยอ่ะ มันเป็นการสะสมเป็นการฝากธนาคารความดีไว้ชาติหน้าทำไมไม่ทำกันอ่ะมันทำได้ไง นะคะ โอเคนะคือนี่วิธีการที่อาจารย์สอนวันนี้ยังมีวิชาเยอะเข้ามาไม่ซ้ำ สูงขึ้นนะคะ นะเพราะฉะนั้นหลักทั้งหมดนี้ที่อาจารย์สอนทั้งหมด5ประการแล้วก็บวกกับ สินค้าของเราที่มันโคตรเกรดพรีเมียม เข้ามาปฏิบัติเถอะไม่ใช่อาจารย์ว่านะเห็นผลลัพธ์ทุกคนและประทับใจไม่รู้วันลืม อาจารย์ไม่กลัวหรอกคนที่เข้ามาให้เวิร์กช็อปมันเดินออกไปข้างนอกก็ลำบากขาแข็งเลยถ้าเกิดศึกษาลึกแล้วขาแข็งไปไม่ได้เพราะมันไม่มีที่ไหนจะสุดยอดเท่าที่นี่แล้ว โอเคนะคะสอบถามได้เลยค่ะเชิญแชร์ประสบการณ์หรือสอบถามนะบางคนอยากจะมาถามอาจารย์เนาะวันนี้ก็ปูพื้นฐานที่ใหม่ๆนะในการล้างพิษแบบธรรมชาติคือเรื่องจริง แล้วจะดูแลสุขภาพได้ต่อไปนี่เราจะจิตดีจิตสวยร่างกายหุ่นดีเดินเปล่งประกายมีความสุขสง่างามรวยด้วยอีกต่างหากเอาเชิญสอบถามได้เลยค่ะเอา